สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันนะครับ ใน EP ที่ 1นะครับ กดคลิกสิ EP ที่ 1ครับ โอเคครับ นี้นะครับ อาจจะได้ยินเสียงกกเกกกเกกนิดหน่อยครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ บางทีก็ค้างครับ รอแป๊บนึงนะครับ ผมใช้ไมค์ ทำไมผมใช้ไมค์หรือครับ เพราะเสียงผมไม่ดังครับ ถ้าผมอัดกับแบบไม่มีไมค์นะครับ คุณจะไม่ได้ยินเสียงผมชัดเท่าไหร่นะครับ โอเคแป๊บนึงนะครับ ขอโทษด้วยครับมาครับผมเล่นไม่ได้ครับ เปลี่ยนไปเล่นไมค์ เปลี่ยนไปเล่น เกมโซนิกแทนกันครับ เป็นนะครับผมปิดพัดลมก่อน โอเคครับ เซโก โอเค โอเคครับมาเล่นกันเถอะ เลือกด่านไหนนะด่านพวกดีหรือว่าพวกร้าย ดี ร้าย อันไหนดีวะ เอาด่านทรายดีกว่านะครับ เอาด่านที่ 2เลยครับ กดเข้าไปเลย ก็แค่ใกล้โรงเรียนเปิดเลยครับ โรงเรียนจะเปิดแล้วยังอีกตั้ง3 วันไง ตั้ง3 วันเลยนะครับ โอ้ยโอ้ย ผมยังไม่เคยเล่นด่านนี้ที โอ้ยใครดู จะเป็นไง ผมยังไม่เคยเล่นโอ้โห ผมยังไม่เคยเล่นด่านนี้ โอ้ไม่โอ้เฮ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นไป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  ผมลืมเอาของตรงนั้นโอ้ โอเคโอเคได้แล้ว มุ่งหน้าสู่ ทะเลทราย นี่ ไปเลยโอ้ย จิ้มตรง เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไปทางนี้ก่อน โอ้ยโดนตัวบ้าหลีอีกแล้ว ฉันจะฆ่าแกโอเค เอาเพื่อนเราไปไหนวะ ไปกันเลย ตึงตึง โอ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้ย ตาย อะไร ฟังวะ โอเค โอเคเริ่ม นี่นี่นี่ โอ้โห ภาคนี้ผมชอบมากว่า วิทะเลทะเลทะเล โอ้โหโคตรสูงเลยโอ้ย โอ้ยโอ้โห เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยโอ้ย กดกระโดดนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้เกือบเกือบเกือบ ไปไงวะเนี่ย ให้บินไกลเหรออ๋อไม่ใช่ ไปเลยโอ้อ๋ออย่างนี้เอง เฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยช่วย โอ๊ย ตายเลย ดีนะเราเซฟเอาไว้อะ เอาอยู่ไหนแล้วโอ้ยจมจมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป นี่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  น่าจะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ ตรง นี้ ต้องค่อยๆกระโดดกระโดดโอ้ อีกแล้ว สองครั้งแล้วนะ ก็ต้อง ถ้าไม่ตายไป ไปเลย ผมรู้สึกเจ็บคอยังไงไม่รู้ กระโดดกระโดดกระโดด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปเลย ตอนนี้ผม ตายด้วยแล้ว ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปโอ้ย โอ้ อีกแล้ว โคตรยากเลย ผมจะใช้ท่านี้เลยกันนะ ผมจะใช้ท่านั้นเลยกัน อ้าวค้าง ผมจะใช้ท่านี้เลยนะครับ ไปเลย โอ้รวบเลย บอกแล้วท่านี้มันเจ๋งอุ้ย เราจะมาทางนี้ทำไมวะ อย่าตายก่อนนะโอ้โห โอ้โหโคตรเก่งเลยโซนิก ไปเลย มุ่งหน้าสู่ทะเลเอ้ย นี่มันทะเลทรายเหรอ จะมีทะเลเลย นี่ไง มุ่งหน้าสู่ข้างหน้าไป น้ำ นี่มัน ขอโทษด้วยนะครับที่แม่ผม ดังครับ แป๊บนึงครับ โอเคครับกลับมาแล้วครับขอโทษที่ทำนะ หมาผมเห่าครับ มีคนมาซื้อ ไม่บอกดีกว่า ทำละมั้ง มีคนมาซื้อไอ้บ้านผมไม่รู้ ถึงกับคนแปลกหน้าครับ บ๊ายบาย โอเคครับ3 นาทีแล้ว โอ้โห8 นาทีเลยเหรอ แค่นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายแป๊บนึงครับ โอเค บ๊ายบาย